สาเหตุที่ได้มาเรียนครูสมาธิคือแม่นายเนี่ยเห็นภาพพระอาจารย์มานานมาก แต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะเรียนนะคะ เพียงแต่รู้สึกในใจว่า พระอาจารย์องค์นี้ทำไมยิ้มทำให้เราชุ่มชื่นใจเย็น แต่ก็ยังไม่คิดจะเรียน จนกระทั่งรุ่นที่แล้ว วันที่ 1 กุมภา ซึ่งวันนั้นนั่งคุยกับหลานว่า เอ๊ะ ทำไมอยากเรียนสมาธิ เราจะติดต่อใครดี นึกได้ว่าพี่สุทิน เขาเคยเรียนก็เลยโทรไปหาเขาว่า พี่ เดี๋ยวนี้เขามีเรียนครูสมาธิไหม มีเขาจะประถมนิเทศวันที่ 10 มีนานี่แหละ ถ้างั้นพี่ สมัครให้หนูหน่อยสิ ได้กี่คนล่ะ 4 คนหลานหนูอีก 3 คนว่างั้น รู้สึกว่าดีมาก แต่ว่าไม่ได้รับทราบข่าวจากทางไหนนะคะ คือเกิดจากจิตอยากมุ่งมั่นที่จะเรียนรอบนี้พอดี ก็เลยได้มาเจอกับพี่ๆน้องๆหลายๆท่าน ซึ่งมาแล้วประทับใจมาก ทุกคนเป็นกันเอง ร่วมมือร่วมใจ ทำให้เราซาบซึ้ง ก่อนที่จะมาเรียนก็ไม่คิดว่า เราจะเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ แม่ได้เป็นคนอารมณ์ร้อน ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังร้อนนั่นแหละ คืออาจารย์ป้อง <laughs> แต่ว่าความรอบคอบมีเยอะ ใจเย็นเยอะ เมื่อก่อนหลานพูดเลยผิดหูเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวนี้กลายเป็นไม่พูดจะนิ่ง นิ่งอย่างเดียวหลานถามอะไรก็จะไม่ตอบ ซึ่งความรู้สึกนี้มันเปลี่ยนไป แล้วก็มีคนถามว่า ไปเรียนที่วัดได้อะไร ก็ตอบเขาทันทีทันใดว่า ก็ได้นี่ไง ก็ไม่พูดไม่ว่าใครไง ฉันอยู่ของฉันตัวคนเดียวก็ไม่ต้องให้ใครมาเดือดร้อนกับฉัน ฉันก็ไม่ทำตัวเป็นภาระใคร ซึ่งความรู้สึกเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ การที่มาเรียนครั้งแรก ที่ได้ฟังพระอาจารย์พูด ซึ้งมาก แต่ก็ไม่เข้าใจว่าการเข้าภวังค์หรือว่าเราหลับเป็นยังไง จนได้ อาจารย์ ทุกท่านที่บรรยายเราก็เริ่มเข้าใจว่า นี่คือการเข้าภวังค์นะ การเห็นนู่นเห็นนี่เนี่ย เราเกิดจากที่เราตั้งใจทำสมาธิ ดังนั้น ขอลงเลยนะคะว่าการไปเชิญชวนใครเนี่ย ไม่ได้ทำทุกอย่าง เจอใครชวนหมด มีโอกาสไปที่วัด บอกกล่าวกับหลวงพ่อช่วยประกาศให้หน่อย เป็น อะไรที่ดีมาก จิตใจดีมาก ไปโรงเรียนก็ไปพูดให้ครูฟัง อยากให้ฟัง ตอนนี้แม่ได้คิดว่า โรงเรียนเทศบาล 1 วิถีพุทธ น่าจะเป็น โรงเรียนหนึ่งที่ว่าจะให้อาจารย์จริยสาได้เข้าไปเผยแผ่ธรรมของพระอาจารย์หลวงพ่อ
สาเหตุที่มาเรียนครูสมาธิครั้งนี้จริงๆนั้นผมเป็นคนปฏิบัติธรรมอยู่แล้วนะฮะ ก็ นั่งสมาธิแต่ว่าทำไม่ติดต่อไม่ต่อเนื่องนะฮะนึกอยากจะทำเมื่อไหร่นึกได้มาทำสวดมนต์ไหว้พระก็เหมือนกันนะฮะ จริงๆก็ทำมานาน ความไม่ต่อเนื่องความไม่ ตรงเวลาของผมเองนะฮะทำให้ไม่มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม ก็ ก้าวแรกที่เข้ามาเรียนก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะจากพื้นที่จาก อาริยสาทุกท่านนะครับนะให้ความเมตตาให้ความกรุณา และก็ ให้ความสะดวกทุกประการนะครับ ก็เรียนมาจนถึงวันนี้คิดว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับของการเรียนนะ แต่ พอเรียน มาสักระยะหนึ่งก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงนะ ผมคิดว่าชีวิตผมเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมพอสมควร นะประการแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตก็คือความมีวินัยเกิดขึ้นนะครับ มีวินัยทั้งภายนอกและภายในนะวินัยภายนอกก็คือ จะต้องมาเรียนให้ตรงเวลานะทุกเสาร์อาทิตย์มาเรียนกับตรงเวลาส่วนมากผมจะไม่เคยมาสายนะยังไม่เคยมาสาย ต้องมาทุกวัน อีกประการนึงก็คือ ต้องทำสมาธิทุกวันตั้งเวลานะทำตารางไว้เลยเนื่องจากผมไม่สามารถเดินจงกรมได้ผมก็ใช้วิธี นั่งสมาธิอย่างเดียวนะแต่ว่าชดเชยให้นะคือนั่งสมาธิเป็น2 เท่า เอาเวลาที่จะเดินจงกรมมาทำสมาธินะครับผมก็ทำที่บ้านอยู่4 รอบนะ เช้าเย็นก่อนนอนแล้วก็กลางวันแล้วก็ตอนบ่ายนะฮะก็เป็น4 รอบรอบละ30 นาทีนะ ก็ทำมาเรื่อยจนมามี ถือว่าเป็นวินัยนะฮะเป็นนิสัยแล้วนะครับเกิดเป็นนิสัยแล้วตอนนี้วันไหนไม่ได้ทำก็รู้สึกไม่ค่อยสบายแล้วนะฮะเป็นกังวลใจ ก็ทำมาเรื่อยส่วนภายในก็มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ มีวินัยเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ ทุกครั้งที่เราทำสมาธินะแต่ก่อนนั้นเราก็ตั้งเวลานะครบ30 นาทีแล้วก็ออกจากสมาธินะแต่เดี๋ยวนี้ ขอต่อนิด
อีก 2 นาทีค่ะอีก2นาทีอีก2นาทีค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ ออกได้เองครับเพราะครบ30 นาทีไม่ต้อง เวลาไม่ต้องใช้เวลาไม่ต้องใช้นาฬิกานะครับจิตมันจะตื่นจะถอนออกจากสมาธิเองนะครับ อันนี้เป็นประการที่หนึ่ง อาการเปลี่ยนแปลงอย่างที่สองก็คือ ทำให้เกิดความรู้สึก มีความสงบร่มเย็นมีความสุขสบายเกิดขึ้น ความวิตกคลายกังวลที่ผมเคยมีนะผมเป็น มีความวิตกจริตสูงหลังจากเกษียณมา5 ปีเนี่ย มีความ วิตกสูงนะฮะมีความ คิดกังวลมาก จน เคยคิดจะไปหาจิตแพทย์นะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าผ่อนคลายลงดีขึ้นมีความสุขความสบาย คลายกังวลไปได้มาก ก็คิดว่าถ้าทำต่อไปก็คงไม่ต้องไปหาหมอแล้วก็คงจะทำต่อไปนะครับอีกประการหนึ่งนะฮะที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเปลี่ยนแนวคิดเนื่องจาก พอเราเรียนไปเนี่ยเราก็คิดได้แล้วนะฮะหลวงพ่อท่านสอนบอกว่า ไอ้สิ่งนี้พลังจิตพลังสมาธิของเราเนี่ยสามารถเอาข้ามชาติไปได้นะข้ามภพข้ามชาติได้ นั่นทำให้ผม เปลี่ยนวิธีคิดแทนที่จะสะสมทรัพย์สมบัติผมเป็นนักสะสมเครื่องดนตรีเดี๋ยวนี้ผมแจกจ่ายไปหมดแล้วนะฮะก็คงเหลือไว้แต่การสะสมพลังจิตซึ่งพยายามจะทำให้มากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ
มากกว่าเราอยู่คนเดียวที่บ้านนะคะเพราะจริงๆแล้วนะณปัจจุบันนี้เราก็มีการปฏิบัติที่บ้านนะคะเรื่องของการสวดมนต์เช้าเย็นนะคะ ส่วนเรื่องสมาธิและการเดินจงกรมเนี่ยจะไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าเรามีช่วงเวลาที่ค่อนข้างคือมันเหมือนกับว่า เราอาจจะแบ่งเวลาของตัวเองไม่ได้ก็ได้ เพราะว่าเมื่อก่อนเคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าเวลาเท่ากันแหละ แต่เราคงแบ่งเวลาไม่เป็น เมื่อก่อนเราไม่ได้คิดอะไรนะคะพอเราออกมาแล้วเรามองย้อนกลับไปเราก็คิดถึงหน้าอาจารย์คนนั้นทันทีนะคะเป็นอาจารย์อยู่ที่วิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ เราก็บอกว่าเออเนาะเราแบ่งเวลาไม่เป็นช่วงที่เราทำงานเราไม่สามารถที่ จะคิดได้ว่าเราต้องมีเวลาสำหรับ ให้เวลาให้กับตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของการมาเนี่ยนะคะป้ายหลวงพ่อเนาะมีเต็มไปหมดนะคะคนชวนก็เยอะ สุดท้ายก็คือคุณกนกนันท์นะคะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน พี่ไปนะไปทำสมาธิเนี่ยหนูไป เทอมนี้ไม่เป็นไรพี่ไปกับหนูก็ได้วันไหนที่จะไปสวดมนต์เพราะน้องเขาก็รู้อยู่ว่าเราเคยไปปฏิบัติธรรมเงี้ยค่ะ น้องก็บอกว่า ไปเถอะไปกับหนูก็ได้เดี๋ยวตอนเย็นไปสวดมนต์ไปนั่งทำสมาธิอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้มาสักที ไม่ได้มาจนสุดท้ายที่จะเปิดรุ่นนี้น้องก็เจอหน้าทุกวันเนี่ยไปนะพี่ไปนะอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยอ่ะ พูดจริงๆก็เอาลองดูนะคะเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยสำหรับตัวเองนะการมานั่งเรียนเนี่ยช่วงนี้จะไม่ค่อยแล้วนะคะเรื่องจะไปนั่งอะไรที่ไหนนานๆถ้าไม่ใช่เป็นการนั่งสวดมนต์หรือนั่งฟังธรรมะในระหว่างการไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็จะไม่มีละในช่วงเวลานี้นะคะ แต่เมื่อเรามาที่นี่นะคะจะบอกว่าการปฏิบัติของเราเนี่ยเดินจงกรมกับนั่งสมาธิเนี่ยเราจะไม่ได้แม้กระทั่งมาที่นี่ในช่วงเวลาเดือนสองเดือนแรกบอกเลยว่า เราก็ ล็อกเวลาตัวเองไม่ได้ เฮ้ยทำตอนนี้ เอ้ยสักหน่อยนะอะไรเงี้ยเหมือนเราลงตัวไม่ลงตัวนะคะแต่ตอนนี้มันมีความรู้สึกว่าความลงตัวของเราเริ่มมาแล้ว นะคะเราก็เริ่มมีเวลาว่าทุกวันช่วงเวลานี้เราต้องมานั่งปฏิบัติเราต้องมาเดินจงกรมนะคะตอนนี้พยายามที่อยู่ในช่วงเวลาเนี้ย เริ่มมีวินัยในเรื่องของการทำสมาธิ นะคะและเดินจงกรมนะคะ ก็คิดว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นตัวที่เพิ่มทำให้เราเนี่ย เหมือน เรากำหนดเวลาของเราได้แล้วล่ะตอนเนี้ยว่าทุกวันเราต้องอย่างนี้นะคะยกเว้นวันไหนที่เรามีอะไรไปดึกๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไหวเพราะเช้าเราก็ต้องตื่นแต่เช้านะคะ ส่วนเรื่องของ
ก่อน
ไปแล้ว
ก่อนเข้ามาใช่ไหมคะ
ก็ <laughs> ตอนมาก็ยังก็เหมือนที่ว่าล่ะค่ะเรายังไม่ค่อยมีวินัยตัวเองในเรื่องของการแบบทำสมาธิอะไรแต่ถามว่า จิตนิ่งไหมนิ่งขึ้นไหมมันก็เหมือนว่าความฟุ้งซ่านของเรามันอาจจะลดน้อยลงนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราสวดมนต์ถามว่าสวดไปเนี่ยไปเรื่อยๆค่ะบางทีปากพาไป แต่มานึกอีกทีเฮ้ยเรามาถึงตรงนี้ได้ยังไงมันก็มีบ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่การนั่งสมาธิของหลวงพ่อเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่เราก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นข้อสงสัยของตัวเองนะคะ ใครคือผู้รู้ นะคะ พอเริ่มใครคือผู้รู้เรานั่งไปสักพักเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเรานิ่งขึ้น เรามีความรู้สึกว่านิ่งซึ่งเราก็สงสัยในตัวของเราเองอะค่ะว่าเรานิ่งเพราะอะไรมันจะเหมือนเพลินไปเลยอะค่ะจนถึงเวลาแต่ตอนนี้ยังต้องจับเวลาอยู่นะคะ ยังไม่ได้ล็อกเวลาได้เหมือนที่ว่าถึงเวลาเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ